มาพี่น้องลาบเป็ด วันนี้งานวันเกิดเลขาครับ เดี๋ยวที่ท้ายบรรยากาศไปบ้างเรื่อยๆพี่น้อง อันนี้เดี๋ยวสิลาบเป็ด บ่เฮ็ดเลือดแปลงนะครับเฮ็ดบ่เป็นน้ำเขาดอก มันต้องฝีมือ สายเปครับ เป็ดนะครับ เราเห็นไงวะเราก็บอกดีออก ตามเป็ดสูตรบ้านๆเนี่ยพี่น้องเอ้ย นี่ที่
คุณจ้าก่อนถึงจะได้กินคุณจ้าคุณจ้า ดูมานี่
<coughs> มื่อนี้ใส่สูตรผัด
ดูมานี่ ใส่เสื้อดีๆ ดูมานี่ เออ เออ
อันนี้พวงไข่จะต้มนะนี่
ไปไหน
นี่ครับพวงไข่ ไว้ต้มครับ
ยูพี่จะไปไหน ยูพี่จะไปไหน
พูดดีๆแก
ไปไป
พี่น้อง
สองร้อยดอล
ต้องเหลือมันหนังก่อนนะ มามาผัดมาเลยครับนี่สูตรตำรับครับตาบัด นับรองว่าแซ่บสุดยอด โอ้น้ำมันนี่ขึ้นมาหลายเลย
ก็ต้องก็ต้องเอาอย่างอื่นมามันอื่นมา
นายเอาบีลงน้ำเลิศ ผัดหนังก่อนวะนะ
ผัดซุ่มมีน้ำมันออกนั้น
นี่แหละมันเผาอยู่ใกล้นี่เลย โอ้ย แจ้งตำรวจจับคออยู่นี่
เอากระท่วง
โตเขาขาย
เพื่อจะการเกษตร
เขาไม่เผาเลยเขาไม่ตัด
เอาไปให้หนิงหนึ่ง
โอ้มันดีว่าเต็ม
เอ้ยหูจะว่ามันเต็มก็เอาใส่เบิดตัว
แอลนี่ไม่ให้แม่หนึ่งแม่แอล
แม่มาเอาเขาไปแม่
เราเอาเขาไปรถ
เอาไปล่างล่าง
ล้างแล้วล้างมาแล้ว
หัวข้าอ่อนพ่อเป็นล่างมาแล้วใส่เลย
มาเสร็จแล้วพี่น้อง ครับ สุกแล้วนะ นี่ครับสูตรตาบัดดั้งเดิมครับ ตั้งแต่สมัยเฮ็ด YouTube ใหม่ๆหมด
อันนี้สูตรลาบ
ฮะ ลาบ
ลาบกาฬสินธุ์
ลาบกาฬสินธุ์ ลาบกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์เนาะ
อ่าแม่นเดี๋ยวนี้ต้มครับนี่ ต้มสดน้ำโกโก้ครับพี่น้อง
รีบมือเราหมอ
โอ้ยพอดีนะมาสิแม่น่าสิแม่ ผมว่าพอดีเด้อ
เป็นเปี้ย
แม่น
จะเฝ้า
ไปเปื่อย
ต่อไปเปื่อย
พอดีแล้ว
เนาะไม่ได้ใส่ผงชูรสเลยนี่
แกกีตาใส่ซื้อ
แกขี้ตาใส่ซื้อไป ไม่มีเกลือว่ามันแกขี้ตาใส่เลย
แกกี
มา ใส่พริกลงไปหอมลงไป
ข้าวคั่ว นั่นแหละส่วนส่วนมันไหน
นี่นี่เอาเอาเอาตวงใส่นี่ก็ได้
เทลง เต็มทับพีน่ะ
มันหอมบ่มึงโมยนะนะ
น้อง
พี่พี่พี่นะ
ของไม่บ่
ครับ
เอาไว้กว้างมันน่ะ
โอ้
ใส่
เอาไว้
มามาสิแท้ไหม
เปิดแล้วเนาะเปิดเลย
ใส่ต้มหอมหอมกันนะข้าวคั่ว ข้าวคั่วไม่บ่คั่วเองบ่
บ่ซื้อมาแต่ เดี๋ยวไว้ซื้อ
เขาจะคั่วเองนี่
แมน
นี่ไหม เขาจะเอามือคั่วก็กัด
แมน
คั่วแน่นอน หอมหอม เนื้อ เฮ้ยเพื่ออะไร ตัวเอง
นี่
เออ
ใส่ได้หลายโดด ใส่หลายแซ่บหลาย
ข้าวคั่วเนาะ
บ่ใส่ข้าวคั่วมันอืดมันอันนี้เอาความหอมมันคือ
ใส่หลายมันนี่ไข่ ใส่มันกัดไว้มันยัง
มันหอมแบบนั้นกัน
มันหอมเลย หอมอันนี้มันหอมดีว่ะ
ค้นๆก่อน
ไม่ต้องใส่น้ำมันพืชเนาะใส่แต่ผงชูรสน้ำปลา
เออบ่ต้องใส่ใส่น้ำปลา
ก็
เกลือดิใส่แล้ว
อันนี้ใส่อีกบ่
เอ๊ะ
บ่ซิมก่อน ผมอยากมันเผ็ดว่าแต่ผมพริกนี่เราเผ็ดดีเลยโอ้บ่
วันนี้ใส่ดิ มันเน่าดิโอ้
โอ้ยบักนาวลืมใส่
ปลาใส่เล็กน้อย
อืม
มันหอม
อืมแม่แก้ว
นี่สิเป็นตะคมใช่ปะ มีด
โอ้ยขมแล้วดีครับต้น
นี่นอนไหนดิ
อืม
น้ำก็ใส่หน่อยเนี่ยเพราะว่า
อืมมือ
แซ่บ
อืม มาไม้ใส่ที่เปิดร้านแบบนี้มันยังไม่เปิด
อะไร
สามสิบโลเอามาไม่ได้
โอ้ <laughs> เอาอีกแล้ว
มันหยัง
นายก็รอเราอยู่เลยเลย
อันเนี้ยเจ้าของใส่น้ำแล้วมั้ง
มันหยังสามสิบโล
ได้กี่ตัว เนี่ยดูดิ แจมาให้เออ เอา ปลาอีกาไหม สองตัว เอาไว้ตู้เย็น
โอ้มาก้อยไปกา
นี่ปลาปลาอะไรอ่ะ
ก็ ไม่รู้ดิ
พอ
ฮะ ย่างดิ
ถ้าปลาการ
เอาเกลือเอาเกลือห้อยห้อย
ลาบเนี่ย
เออ
ปิ้งรส
แซ่บ
เอาคนไว้
เอาคนอยู่บ่
นี่แหละ
โอ้
ไม่เยอะนี่ไง
คนใส่คนตัว
เดี๋ยวเตะ
คนจริงๆ โอ้มันหน่อยนี่
โอ้ยบ่หน่อยแล้วจังว่า
ตัวนึงสองโลมันหลายอยู่เลย
หอมหอมมาแต่มันไหนบ่มีหอมเด้
นี่ ที่มันมัน
โหน่าทีมรถแต่ว่าแซ่บว่าแซ่บตัวดอก
ที่ที่คือมันเป็นตะเพ็ดเนี่ย
บ่เผ็ดน่าใส่อีกเถอะ ชิมก่อนย่านเผ็ด พริกนี่ย่านเผ็ด
โอเคโอเค
อืมโอเคก็ใส่อีกเถอะ อืม อิดตอบแล้วเลยอิด
อ่ะ มัน
เอาเพิ่นบ่มาบ่
คุณจ้างเฮ็ดให้
อ่าใส่
ผมใส่ตา
อืมอันนี้เผ็ดๆหน่อยเฮา
อืมมันจัดเด้
แม่น นี่ครับนี่ร้อยเลือด
ก้อยก้อย
อืม
ก้อยเป็ด
ยี่สิบบาทได้หอยก็ห้าสิบบาท
อ่าแม่นนี่แหละ
ได้ด้านมือยากเฮ็ด
แค่เลิกหกโมง ไปเปลี่ยนชุดก่อนเดี๋ยวมา เอาใส่เลือด
ครับชิมกัน
<laughs> ซิมอีกแล้ว <laughs> โอ้ย ซิมอีกแล้ว
ไปแล้ว
อืมอ่ะ ร้อยเลือดครับบัดนี้ นี่
พอบ่ทำ
เอาใส่อีก กับแก้มไว้กับแก้ม พอพอ ที่เบิด <laughs> ที่เบิดบัดนี้
อันนี้สุดกลมจังหน่อย
ผมว่าเนี่ย
อืม
โอ้น้ำใส่เนี่ยมั้
ใส่แล้วใส่เรียบ
เงือดไหลกินเขาวก้อยกับลาบมาจน
ไป
เนี่ย
นี่ดูผู้ชายครับ
บ่แล้วปังๆเลย จำก้อย
เรากินข้าวกับลาบหมู
เออกับลาบหมู
อันนี้ นี่เดี๋ยวตามัน มันกินเผ็ดบ่ มันกินเผ็ดอะไรอยู่อ่ะ
เดี๋ยวกินอะไรแบบ
เราซุ่มอยู่หันบ่ได้คือบ่เคยให้ของเผ็ดให้มันกินได้เที่ย
อยากให้มันกินหัวหามันก็บ่กินเนาะ
อ่ะ
ชิมกันนะ
ซิม
อร่อยไหม อร่อยไหม ฮะ แล้วทำไมไม่กินผักคุณหมอว่าให้กิน
ก็มือ
ได้การบ่ เอาใส่อีก
บ่มันบ่เผ็ด
บ่เผ็ด
กัดเลย
นี่
กัดเลยกัดต่างหากคือสดใส่
พริกว่าเผ็ด
เดี๋ยวพี่กินเลย
เออพวก
ครับคนมาม่าไป ยำเลยมันบ่เผ็ดนั่นพริก พริกหยวก อืมเจ้าเลย
เอาเผ็ด
บ่เผ็ด พริกพริกพริกหยวก
พริกเนาะไปว่ามันเผ็ด
เนาะ
กินน้อยเผ็ดน้อยกินหลายเผ็ดหลาย
เอาได้ป่ะ
กินบักพริกว่าเผ็ดกับบักพริกกว่าแล้วเนาะ
อืม
คักอีหลี
เอ้ยทำไมหนูไปไหนมา
โอ้ยมีอะไรสงเหล่าให้คนไหม ว่าได้กินเราก็สมแต่เราเนาะ คนตายอีหลีนี่เนาะ
ครับ
หนึ่งฝา
โอ้เดี๋ยวกี่ตัวกันนะพี่น้องเอ้ย
สองฝา
น้ำตาแตกแล้ว เอ๊ะ ตายตาย
ฟังไหม
อะไรลูก
กินด้วย
ไปเชื่ออะไรลูก ไปเชื่ออะไรลูก เอา
อ๋อแม่
เดี๋ยวอ่อนแม่
อ๋อแม่ขอ หนูไปขอพ่อปะ ไปเดินไปหาพ่ออยู่นั่น เดินไปไหม
ผมก็จะของงานมันเกิด
ไปเล่นต่อ
ตั้งงานมันเกิดเบิ่ง